ครับผมสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ หลังจากที่เราฟังเสียงดนตรีเสียงเพลงนักร้องไปแล้วครับทีนี้เราพาไปหานักร้องนักดนตรีเราครับว่าชื่ออะไรบ้างครับผมครับเล่นอะไรบ้างครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาอยู่วงเอกซาวครับผมครับวันนี้ก็รับหน้าที่โดยเสี่ยโจเป็นคนไปสัมภาษณ์ครับผมลุยกัน
ทำงานอะไรมาก่อน เดี๋ยวไปนักร้องก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนักร้องสาวนี่คือนักร้องสาวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวหน่อยนะครับผม
สวัสดีค่ะ น้องสายป่านนะคะ
โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจร
น้องสายป่านรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาอยู่วงเอกซาวด์ชัยภูมิ
ขออนุญาตเบาบันเฮาได้บอ
ครับผม
<laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณบอสใหญ่ด้วยนะคะที่ให้โอกาสเนาะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณโอกาสดีๆจากคนรอบข้างจากพ่อจากแม่จากบอสใหญ่ของเฮานำแล้วก็รู้สึกดีมากนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้นะคะ เจอกันแน่นอนค่ะ อีกไม่นานเกินรอรถแห่เอกซาวด์ชัยภูมิค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูนักร้องหนุ่มพ่อพ่อย่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผมแนะนำตัวกับพี่น้อง
สวัสดีครับ ผมเจนบรรณวิทย์ด้วยครับเด้อ
วันจะเคลื่อนเดือนผ่านพัน300 กว่าวันกลายเป็น
ฝากพี่น้อง FC ครับ FC รถแห่เอกซาวด์ชัยภูมิครับพศ 2023 24 นี่ครับ
มีความรู้สึกแบบใดที่ได้เขามาอยู่ในครอบครัวของเอกซาวด์ชัยภูมิในปีนี้
ดีใจครับถือว่าได้มาร่วมใช่ค่าของบ้านหลังใหญ่เป็นเกียรติและก็ยินดีแห้งครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับเหลืออีกนักร้องหนึ่งท่านนะครับจากรถแห่เอกซาวด์ชัยภูมินะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมดังศักดิ์พลครับ
ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย
มีความรู้สึกแบบจังใดว่าให้พี่น้องฟังเนี่ย
คือ เป็นมิตรภาพครับมิตรภาพเป็นความสุขในรูปแบบหนึ่งที่มันบอกว่าถือครับเป็นความผูกพันนะครับเป็นความหักที่อยู่ในลึกๆครับเป็นความสุขให้งานร่วมกันได้ดีครับ
สุดท้ายฝากไว้ให้พี่น้องซอยเป็นกำลังแรงใจให้ฝากรถแห่เอกซาวด์กับพี่น้องนะครับ
ครับฝากรถแห่นะครับเอกซาวด์ชัยภูมิด้วยนะครับฤดูกาลจะถึงนี้นะครับฝากพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับฝากพี่น้องทุกๆคนนะครับซอยหนุนน้ำนะครับซอยคำซูดิ่งมันเราให้สู่สำเร็จนะครับฝากพี่น้องด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับที่ห้องจะเปิดโตนักเตะนะครับของรถแห่เอกซาวด์ชัยภูมินะครับ นักเตะของเราวันนี้มีใครบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ อาจารย์หลุนครับ <laughs> แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับจานเบสมือเบสครับผม
มือนี่หูซึกจังไดที่ได้มาอยู่บ้านหลังใหญ่ค่ายใหญ่จากทางชัยภูมิอีกหนึ่งค่ายนะครับกับรถแห่เอกซาวด์ชัยภูมิในปีนี้
รู้สึกดีใจครับแบบว่าจักสิว่าจั่งใดล่ะเว้าหยังแม่นครับดีใจหลายครับ
บอกบ่ถึก ประมาณนั้น
บ่คิดว่าสิได้มาอยู่จั่งซี้ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
ครับนี่ก็อาจารย์เบสนะครับมือเบสนะครับอาจจะพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าจริงใจนะครับ หรือบอกกับบ่หูกัน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งอาจารย์มือกีตาร์นะครับสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ผมกะชื่อเล่นว่านินจานะครับ
รู้สึกยังไงที่มีโอกาสมาร่วมงานกับรถแห่เอกซาวด์ชัยภูมินะครับ
เริ่มแรกก็สิคิดหลายเนี่ยนะครับนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
คิดหลายเพราะว่า
เขายังแบบเริ่มต้นใหม่ยังเกี่ยวกับวงเกี่ยวกับเพิ่งตั้งกันใหม่
ครับผม
กับความพร้อมในหลายอย่างนะครับความพร้อมในหลายอย่างก็กำลังสิประกอบกันให้มันลงตัวนะครับ
ยังบ่100%
60-70% ครับตอนนี้ได้ประกอบกันให้มันผลิตผลงานออกมาให้มันดีกว่านี้ฝากนะครับฝากติดตามทีมดนตรีของเขานำนะครับแล้วก็ทีมรถแห่นางเอกซาวด์นำนะครับเจอกันแน่นอนครับผม
ฝากไว้น้ำแน่ครับผมอาจารย์มือแซกผู้นี้รูปรอกระมูนะครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวเลยครับอาจารย์
ครับชื่อจารย์แซมครับ
รู้สึกยังไงครับมีโอกาสได้มาร่วมงานกับรถแห่เอกซาวด์
คิดว่าไปสัมผัสบรรยากาศใหม่ครับเปลี่ยนแนวใหม่แต่ก่อนเรียนตำลำล้วน
ครับ
การจะเป็นแนวใหม่บ้าง
ทุกมือแห่งแต่หมอลำ
ปรับตัวใหม่ครับเป็นแนวใหม่วาไรตี้อาจสิหลายกว่าแต่ก่อนเคยเรียนแต่หมอลำ
มีการบ้านหลายขึ้น
ครับการบ้านหลายขึ้น
ครับครับฝากไว้น้ำแน่ครับนี่คืออาจารย์ ยังก็
อาจารย์แซม
ครับผมมือแซกฝากไว้พี่น้องๆอันนี้หัวหน้าทีมนะครับอิสรพงษ์ดนตรีในเครือเอกซาวด์ชัยภูมินะครับแนะนำตัวนะครับอาจารย์
สวัสดีครับผมไต่สรพงษ์ครับ
รู้สึกจังใดวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับรถแห่เอกซาวด์ชัยภูมิ
รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้รับโอกาสของอาจารย์เอกซาวด์ชัยภูมิให้สำหรับผมวันนี้นะครับมันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ครับจากที่เคยเล่นลำซิ่งอยู่ก็ขึ้นมาเป็นรถแห่ได้เล่นวาไรตี้อย่างมากมายขึ้นครับ
มีการบ้านหลายขึ้น
มีการบ้านหลายขึ้นการพัฒนาตัวเองขึ้นมากขึ้นครับ
ผมฝากผลงานพี่น้องเนี่ย
ฝากผลงานกับพี่น้องๆนะครับรถแห่เอกซาวด์ชัยภูมินะครับดนตรีอิสรพงษ์ดนตรีนะครับ
ติดตามทางไหนช่อง YouTube
ติดตามช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับ
เอกซาวด์ชัยภูมิ
นะครับ
ครับฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องครับและอีกหนึ่งคนครับหัวใจรักสำคัญของดนตรีนะครับแนะนำตัวนะครับอาจารย์
สวัสดีครับผมอาจารย์มอดครับ
อาจารย์มอดมือกลองนะครับอาจารย์มอดรู้สึกยังไงครับมีโอกาสมาร่วมงานกับบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิ
รู้สึกดีใจกับเป็นเกียรติกับเจ้าของครับเพราะว่าเพิ่งหาประสบการณ์มาได้บ่ทันโดนครับเพิ่นเห็นมองเห็นความสามารถก็ดีใจครับ
ครับดีใจนะครับแล้วก็ฝากน้ำพี่น้ำนองนะครับติดตามน้ำนะครับอิสรพงษ์การดนตรีนะครับในเครือเอกซาวด์ชัยภูมิแล้วก็รถแห่เอกซาวด์ชัยภูมินะครับปี 2023 2024 สุดท้ายนี่ตำแหน่งสำคัญครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปพบกับเฒ่าแก่ใหญ่นะครับจากบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่เอกด้วยนะครับนี่คือเถ้าแก่ใหญ่นะครับบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิมีความรู้สึกแบบใดครับคิดอะไรอยู่ทำไมถึงได้กลับมาทำรถแห่ทำไมถึงได้กลับมาทำแบรนด์ของตัวเองหลังจากที่ห่างหายไปนานหลายปี
ครับผม ก็หลายอย่างคิดถึงบรรยากาศครับเวลาเราไปงาน
ครับ
mix เสียงนะครับ
ครับผม
คิดถึงบรรยากาศอยากมีรถแห่เป็นของตัวเองบ้างเนี่ยตรงนี้แหละที่อยากทำ
คิดฮอดความเก่าความฝันเก่า
แล้วก็ แมนแล้วก็อันดับสองคือจะเป็นต้นแบบรถแห่
คืออยากตอบโจทย์หลายๆคนเขามาใส่บริการกับบริษัทมันบอกครับ
แมนครับแมนเราต้องมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวให้คนเห็นประมาณเนี้ยบางทีความคิดเราเนี่ยอยากทำให้ลูกค้าแต่ลูกค้านึกไม่ออกคันนี้จะทำให้เห็นทุกอย่างไม่ว่าเป็นการวางตู้การวางดนตรีการเซตดนตรี
ครับ ครับ
ทุกอย่างคันนี้ที่เราวางแผนไว้จะประมาณนี้
คิดว่ากลับมาปีนี้ในคะแนนเต็มร้อยนี่ให้คะแนนเจ้าของสิได้จักคะแนนคิดว่า
มันก็ต้องเริ่มขยับไปก็เริ่มต้นจากวันนี้เราที่ดูนักดนตรีก็ประมาณ
ครับ
70-80% แล้วมีเรื่องเราไปขัดเกลาพวกบางจังหวะที่เขตแต่ละเขตจะไม่เหมือนกันอย่างเขตเนี้ย
ครับ
จะเป็นดนตรีหมอลำประมาณนี้ครับผมเขตบ้านผมต้องลำวงวาไรตี้แดนซ์เนี่ยเราต้องขัดเกลาใส่นักดนตรีแต่โดยรวมนักดนตรีก็ถือว่าโอเควันนี้ครับถือว่าเล่นดีมาก
ครับผม ครับ จะได้ให้เฒ่าแก่เพิ่นฝากผลงานนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามครับรถแห่เอกซาวด์ชัยภูมิครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนปีนี้ครบจบทุกอย่างเลยทีเดียวไม่เป็นหมอลำวาไรตี้สตริงมาครบจบในคันเดียวแน่นอนครับผม
สำหรับมื้อนี้นะครับเอาไว้ซ้ำนี้มีโอกาสคลิปหน้าเดี๋ยวให้เฒ่าแก่พาไปชมนะครับความคืบหน้าต่อไปว่าสิเป็นจังไดในรูปแบบใดรถแห่จะออกมาในรูปแบบไหนลูกเล่นอะไรบ้างมีทีเด็ดอะไรบ้างนะครับผลงานการทำระบบเสียงจะพัฒนาไปข้างหน้าในรูปแบบไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยในช่องเอกซาวชัยภูมินะครับสำหรับวันนี้ผมโจซักกะลินนะครับพร้อมกับเฒ่าแก่เอกซาวชัยภูมิขอกล่าวสวัสดีพี่น้องครับ
ครับผม สวัสดีครับ